สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมา ทดลองไฟต่อเนื่องนะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับไฟต่อเนื่องราคาถูกไปนะครับ แล้วคราวนี้มีคนสนใจนะครับถามว่า อยากจะใช้นะครับแล้วถามว่ามันมีกระพริบไหมมีอะไรไหมนะครับ ก็คือผมจะมาทำให้ดูนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยไฟต่อเนื่องจริงๆไฟบ้านเรานะครับมันจะเป็น50 เฮิรตซ์ บางครั้งเนี่ยถ้าใช้กับอุปกรณ์บางอย่างนะครับมันจะมีปัญหาก็คือมันจะมีแถบกระพริบนะครับแถบเอา ตัวอย่างแล้วกันนะครับ นี่ผมใช้ นี่ผมใช้มือถือให้ดูนะครับเห็นไหมครับ บางรุ่นเนี่ยถ้าส่องไปที่ไฟเนี่ยมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ส่องไปที่ไฟ เห็นไหมครับไม่กระพริบนะครับถ้าเราเอามือถือส่องลงข้างล่างอย่างเงี้ยไม่กระพริบนะแต่ถ้าเราส่องไปที่ไฟปุ๊บมันจะกระพริบ อันนี้ผมตั้งแล้วแถบลายแล้วนะครับเนี่ย ตั้ง50 เฮิรตซ์ก็มีปัญหานะครับแต่คราวนี้ถ้าเรามาใช้กับ กล้อง DS กล้อง mirrorless กล้อง DSLR เป็นไงครับตัวนี้เป็น EOS M3 นะครับผมเอามาลองให้ดูถ้าเราถ่ายภาพ นะครับ อันนี้ผมว่า ถ้าเราถ่ายภาพนะครับเดี๋ยวเลื่อนเอาตั้งแต่200แล้วกันนะครับ ปกติผมจะใช้ประมาณ เป็นไงครับถ่ายมาปุ๊บ ให้ดูนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีแถบนะครับ เดี๋ยวเราปรับนิดนึงครับ เอามาเป็นเท่าไหร่ดี200แล้วไม่มีนะครับลองมาเป็น250นะครับ เป็นไงครับไม่มีเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับใช้งานได้ นี่ผมเพิ่มเป็น400แล้วกันนะครับ400ก็ปกตินะครับ500นะครับ500นะครับ อันนี้ไม่มีแบบด้วยนะครับคือส่องไปที่ไฟเห็นตรงๆเลยนะครับ500 640ก็เป็นครับไม่มีนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีผมอันนี้ผมตั้งกับกล้องตรง ต่อเข้าคอมเลยนะครับเห็นแป๊บหนึ่งครับเวลาต่อปุ๊บเนี่ยจอเป็นข้อเสียคือจอกล้องมันดับนะครับ จอกล้องมันดับแล้วมันมองยากเหมือนกัน ทีเดี๋ยวผมขอ รีวิว นะครับ640นะครับก็มีปัญหานะครับ เดี๋ยวต่อมาเอาเท่าไหร่ดีครับเดี๋ยวลองสูงเลย500แล้ว640เอา800นะครับ นี่ส่องให้ดูที่ไฟตรงๆเลยนะครับ 1,000 ก็ไม่มีแถบนะครับ อันนี้ 1,200 เอาเป็น 1,600 เลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีแสงไม่มีนะครับ นะครับ ISO ทัดไป 6,400 แล้วนะครับถ้าเราใช้ shutter สูง นะครับมาอันนี้ก็ดูย้อนอีกทีให้ดูนะครับว่า ถ้าใช้กับกล้อง DSLR แล้วไม่เป็นแถบนะครับ ไฟต่อเนื่องราคาถูกผมนะครับผมก็ไม่เคยลองนะ เพราะว่าผมเคยใช้กับถ้าเป็นมือถือกับ GoPro เนี่ยผมเจอปัญหาว่ามันกระพริบนะครับ อย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ก็มีปัญหาครับ นี่ถ้ามือถืออย่างเงี้ยครับ นะครับมันจะเป็นแถบเลย แป๊บนึงนะครับ มือถือเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นกระพริบอย่างนี้เลยนะครับ ตืด อย่างนี้นะครับ ตัวจออาจจะกระพริบนะครับตัวจอแต่ถ้าเราดูที่จอเนี่ยอันนี้เนื่องจากผมต่อเข้าคอมนะครับบางทีเนี่ย ถ้าเราดูจอที่ดูที่จอหลังจออาจจะเหมือนกระพริบกระพริบนะครับแต่เวลาถ่ายมาไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นมือถือเนี่ยกระพริบอย่างนี้เวลาถ่ายเป็นไงครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับปั๊บลองดูนะครับ รูปที่ถ่าย ก็เป็นคลื่นเลยนะครับของมือถือเนี่ยจะเห็นเป็นคลื่นชัดๆเลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาอีกทีนะครับลองแนวนอนบ้างนะครับน่าจะเห็นชัด ในมือถือนะครับ เป็นคลื่นเลยนะครับแต่ใน กล้องไม่เป็นนะครับเห็นไหมมันจะเป็นแถบเลยนะครับเดี๋ยวยิ่งถ้าเป็นเดี๋ยวถ่ายดูจะเห็นชัดนะครับ เนี่ย ภาพวิดีโอเนี่ยในมือถือจะกระพริบไม่เห็นเลยนะครับ แล้วเรามาถ่ายด้วยนะครับบางทีดูหลังจออาจจะไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้าดูต้องลองถ่ายดูนะครับเราจะเห็นชัด กระพริบอย่างนี้นะครับแล้วก็กด stop มา ต้องลองถ่ายดูนะครับเราจะเห็นชัดนะครับเป็นคลื่นเลยนะครับถ้าใช้มือถือถ่ายแต่ในถ้าใช้เป็นกล้อง mirrorless นะครับ เห็นนะครับว่าถ่ายออกมาแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ เห็นไหมครับเราก็ถ่ายออกมาไม่มีปัญหานะครับ บางทีดูในจออาจจะเห็นนะครับแต่นี่ผมต่อเอาไอ้ HDMI ออกมาที่คอมนะครับมันอาจจะไม่ชัดไม่มันก็เลยไม่เห็นแต่ถ้าดูในจอเนี่ยบางทีเห็นเป็นคลื่นนะครับถ้าเราส่องไป แต่เราถ่ายออกมาแล้วก็มีปัญหานะครับ เห็นไหมครับ250 400ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็เอามา confirm ให้ดูนะครับว่าถ้ามันใช้แล้วเป็นยังไงก็คือสรุปเนี่ยถ้าตอนนี้ M3 ผมทดสอบเนี่ยไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็น กล้องจากมือถือเนี่ยจะเห็นนะครับถ้าส่องไปที่ตัวไฟจะเห็นแต่ถ้าเราไม่ส่องไปที่ตัวไฟก็จะไม่เห็นนะครับ นะครับมือถือเนี่ย ปึ๊บนะครับ มือถือเนี่ยจะเห็นเป็นคลื่นนะครับ ถ้าเราส่องไปที่ตัวไฟ แต่เราแก้ปัญหานะครับ ก็คือ อย่าถ่ายโดยส่องไปที่ตัวไฟนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แค่นี้นะครับสรุปง่ายๆก็คือถ้าใช้กับตัว mirrorless นะครับอันนี้ส่องให้ไฟเห็นเลยนะครับ ว่าไม่มีปัญหานะครับได้ถึง1/2,000สูงกว่านี้ได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่อะไรกล้องไอตัวนี้มัน เดี๋ยวเราจะลองดูเพราะว่า 2,000 นี่มันก็มืดแล้วอ่ะเราลองแถมครับ1/4,000ดูแล้วกันครับ ภาพมันดูยากนะเพราะมันมืดมันได้แค่นี้นะครับ ซองตรงนี้มันสูงสุด1/4,000นะครับ 4,000 ก็ได้นะครับ แต่ไม่ OF มันเป็นสีแดงแล้วนะครับ คือมันแบบ มันไม่ไหวแล้วนะครับ ISO มันก็ดันขึ้นไปสูงสุด 6,400 แล้ว คือถ้าถ่ายมามันก็จะไม่เป็นคลื่นจริงแต่ก็มืดนะครับ เลยไม่ได้ลองให้ดู นะครับ ก็สรุปว่ามันใช้ได้นะครับ ใช้ได้กับการถ่ายนะ แต่ไม่รู้ว่ากล้องคุณเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นผมใช้ Canon นะครับ ใช้ตัว M3 ตัวเก่าๆเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ไปลองดู ถ้าใครสนใจก็ลองซื้อได้ครับมันถูกดีครับ ไฟอันละ100เองนะครับ ผมซื้อมาเนี่ย ตอนนี้ผมใช้2ดวงเลยไหมครับเนี่ย ออกงานทีผมใช้4ดวงนะครับ ซื้อก็ ถ้าใช้อย่างที่บอกครับใช้กล้อง mirrorless ไม่ค่อยเจอปัญหาแต่ปกติผมใช้แค่1/100ผมก็เลยไม่ค่อยเจอปัญหา แต่ผมเคยเจอกระพริบตอนใช้ GoPro ถ่ายเป็นคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ GoPro มันก็แก้ด้วยการตั้งให้เป็น PAL อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยังไม่ยังส่องไปที่ไฟก็ใช้งานได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ